สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำ ธงอีกหนึ่งขนาดนะครับ ซึ่งเป็นธงสัญลักษณ์อาเซียนขนาด 40 x 60 เซนติเมตรนะครับ ภายในก็จะประกอบไปด้วยธงประเทศต่างๆนะครับ ในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ 10 ธงนะครับ แล้วก็จะมีธงสัญลักษณ์อาเซียนอีก 1 ธง รวมแล้วเป็น 11 ธงนะครับ แล้วก็เมื่อแกะดูภายในนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูภายในกันเลยนะครับ ว่าภายในเป็นยังไงนะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในก็จะประกอบไปด้วยธงประเทศต่างๆนะครับ ครบ 10 ชาติเลยนะครับผม แล้วก็จะมี ธงสัญลักษณ์อาเซียนอีก1ธง ทั้งชุดจะมีทั้งหมด 11 ธงนะครับผม นะครับ คราวนี้เราลองมาดูขนาดของธงกันนะครับ ว่า ธงขนาด เบอร์ 4 นะครับ 40 x 60 เซนเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับผม เราลองมาวัดกันให้ดูเลยนะครับ เรามาดูด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้าง นะครับ มาดูขนาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 40 เซนนะครับ 40 เซน ส่วนด้านข้างนะครับ ก็วัดจากขอบเลย นะครับ ก็มาอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของด้ามจับหรือด้ามธงกันบ้างนะครับ ว่า มีส่วนประกอบอย่างไรนะครับ ก็ในส่วนของ ด้ามจับนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ มีความแข็งแรงนะครับผม สีขาว ส่วนที่หัวของด้ามจับนี้ก็จะเป็น พลาสติกนะครับ สีทองสวยงามนะครับ แล้วก็เราสังเกตว่าจะมีส่วนของตะขอนี่นะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีตะขออีกเหมือนกันนะครับ เป็นห่วงนะครับสำหรับในการ ใช้ในการ ร้อยเชือกของธงนะครับ เข้าไว้นะครับผม คราวนี้มาดูขนาดของความยาวกันบ้างนะครับ ว่า ขนาด ที่เราให้ไปเนี่ยมันจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาวัดกันเลยนะครับ จากส่วนหัวนะครับผม เลื่อยมา ในนี้ก็60 เซนนะครับ60 เซน ด้ามจับ รวมแล้วก็อีก12 เซนก็ด้ามจับก็จะมีความยาวนะครับ อยู่ที่72 เซนติเมตรนะครับผม72 เซนติเมตรนะครับ ต่อกันเลยนะครับ อันนี้เรามาดูในส่วนของด้ามจับกันบ้าง ด้ามจับจะมีขนาด ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป ส่วนใหญ่ด้ามจับประเภทนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับการถือเดินขบวนนะครับ หรือไม่ก็ใช้ในการ จัดแสดงบนเวทีนะครับ ขนาดกำลังดี น้ำหนักเบานะครับ แต่ว่า มีความแข็งแรงนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของด้ามจับนี้จะมี ตะขอ ส่วนตะขอเนี่ยเราจะใช้ห่วงของ ตัวธงนะครับคล้องไว้แค่นี้พอนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนของเชือกที่มากับในส่วนของธงเนี่ยเราก็ ร้อยเข้าไปในรูนะครับ แล้วดึงให้ตึงนิดนึงนะครับผม ดึงให้ตึง นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มัดเลย มัดแบบง่ายๆก็ได้ครับ เราจะได้แกะออกในภายหลังก็จะได้ แกะง่ายนะครับ เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเห็นว่าปลายเชือกมันยังยาวไปนะครับเราก็อาจจะ มัดเก็บปลายเชือกสักนิดนึงนะครับผม มันจะได้สั้นแล้วก็ อย่าไปมัด แน่นมากนะครับเดี๋ยวเวลาเราแกะออกเราจะได้แกะง่ายแค่นี้พอนะครับผม แค่นี้นะครับเราก็จะมีส่วนของด้ามจับนะครับแล้วก็ส่วนของตัวธงเนี่ย สำหรับโบกได้อันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ ลูกค้าที่ นำไปใช้ก็ส่วนใหญ่ก็นำไปใช้จัดแสดงบนเวทีนะครับสำหรับ เด็กประถมเด็กอนุบาลหรือมัธยมนะครับ ซึ่งบางทีก็ ซื้อไปแล้วก็ไปประดับตามอาคารแต่ว่าไม่อยากให้แนะนำในขนาดนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดประดับตามอาคารแล้วเนี่ยขนาดนี้จะดูเล็กไปสักนิดนึงนะครับลูกค้าอาจจะใช้ ขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับก็เป็นขนาด60 คูณ 90 เซนติเมตรนะครับ หรือไม่ก็ขนาด80 คูณ 120 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการประกอบธงแบบง่ายๆนะครับ